ช่วงที่เรียนอยู่ก็เรียนเอก วิชาภาษาอังกฤษในส่วนของคณะอักษรศาสตร์ค่ะ ปัจจุบันนี้พี่ก็ทำงานอยู่ที่มูลนิธิอาสาสมัครเพื่อสังคม ช่วงที่ไปเป็นนักศึกษาใหม่ๆเนี่ยนะ พี่คิดว่า ในส่วนของภาควิชาภาษาเนี่ยก็เป็นกลุ่ม เล็กๆประมาณ 30-40 คนนะคะ พอรับรุ่นน้องเข้ามาก็เป็นมีน้องมีความสัมพันธ์มีรหัส พี่รหัสน้องที่แบบช่วยดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อบอุ่นดีแล้วก็ช่วยเหลือกันดี ช่วงที่เป็นนักศึกษาเนี่ย พี่ ก็มีโอกาส ร่วมทำกิจกรรมของมหาวิทยาลัยก็เป็นเรื่องที่ เราไปร่วมกับ ชมรมมหาวิทยาลัยชาวบ้านตอนนั้นนะก็เป็นการรวมกลุ่มของนักศึกษาก็เห็นว่าเราน่าจะได้ไปช่วยสอนหนังสือสอนอะไรกับเด็กเหล่านี้ก็เข้าไปร่วมกิจกรรมก็ทำให้เราได้เรียนรู้ชีวิตอีกแบบนึงนะ ซึ่งก็มีผลต่อการเลือกใช้ชีวิตของเราในหลังจากจบการศึกษาแล้วนะคะ
ผมชื่อสมิวจิรรัตน์ครับ เรียนมน11 CS 10ภาคสื่อสารนิเทศครับเอกสื่อสารมวลชนครับ จบปีการศึกษาเมื่อ 2539 ตอนนี้เป็นผู้บริหารบริษัททิกเกอร์ทวิน แล้วก็เป็น film director คือทำหนังไทยครับตอนสมัยเรียนมันจะมีความผูกพันมากเพราะว่า นักเรียนน้อยแต่สถานที่ที่เราเรียนมันใหญ่โตมโหฬารเนี่ยอันนี้มันก็เลยเกิดการจับกลุ่มอยู่ด้วยกันเป็นหมู่คณะมันก็มีความรักซึ่งกันและกันก็มีกิจกรรมมากมายที่มันได้สร้างสัมพันธ์กับเราออกค่ายทำละครเวทีมีกิจกรรมของคณะต่างๆของคณะอื่นด้วยของมหาลัยด้วยมันก็เกิดการ ผูกพันมีความผูกพันเหมือนเป็นครอบครัวมากกว่าจะเป็นมหาลัยครับ ตั้งแต่ก่อนเอ็นเที่ยวเกษตรเนี่ยผมตั้งใจว่าผมอยากเป็นผู้กำกับหนังไทย คราวนี้ก่อนเอ็นเนี่ยผมก็เลือกเลยว่าผมจะเรียนคณะที่จบมาต้องเป็นผู้กำกับเท่านั้นอะไรเงี้ยแต่ตอนที่เลือกเอ็นติดก็ติดที่เกษตรตั้งแต่นั้นเข้าไปเนี่ยใครๆถามว่าอยากเป็นผู้กำกับ เขาก็หัวเราะกันว่าบ้าหรือเปล่าก็เราก็บอกอยากเป็นผู้กำกับจริงก็แล้วเราก็เริ่มทำงานไปเรียนนอกจากเรียนหนังสือที่คณะแล้วก็ผมก็ไปเรียนข้างนอกด้วยเวิร์กช็อปนู่นนี่นั่นเรียนจัดแสงเรียน acting เรียนนู่นเรียนนี่ตอนเรียนเทอมสุดท้ายเนี่ย ก็ <coughs> ได้ไปเวิร์กช็อปกับไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ พอไปเวิร์กช็อปนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีโอกาสได้อ่านบทหนังเรื่องแรกที่ได้ทำคือเรื่อง2499นั้นอันธพาลครองเมือง ก็เลยไปขอทำงานก็ได้เริ่มทำงานตั้งแต่วันนั้นเป็นผู้ช่วยผู้กำกับแล้วก็ทำเป็นผู้กำกับจนปัจจุบันครับ ผมว่าแรงบันดาลใจมันเกิดจากภาพ จินตนาการที่เรามีในหัวว่าเราอยากจะทำอะไร แล้วเนี่ยไอ้ภาพจินตนาการเนี้ยมันก็มีอยู่เรื่อยๆแต่ไม่ว่าจางลงถ้าเกิดเราหมดกำลังใจวิธีการของผมว่าผมก็จะทำสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยอยากจะทำก็คือพยายามหาทุกวิถีทางในการทำถึงจะทำไม่สำเร็จณวันนี้ผมก็ยังทำต่อไปเพราะว่าเมื่อเรายังทำอยู่เนี่ยภาพนั้นก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่ถ้าเกิดเราไม่ทำเนี่ยภาพก็จะจางไป ดอกแก้วก็เหมือนเป็น มนุษย์คนหนึ่งหรือคนคนหนึ่งที่มีความสดใสมีความบริสุทธิ์มีความหอมในตัวเองแล้วเราก็สามารถอยู่กับทุกที่ได้เพราะเราไปอยู่ที่ไหนเราก็รู้สึกว่าเราก็มีความหอมทำให้ทุกที่มันดูบรรยากาศมีความสุข
พี่คิดว่าความทนทานของดอกแก้ว เนี่ย ก็น่าจะเปรียบเหมือนกับชีวิตของเราที่ควรจะต้องมีความอดทนความแข็งแกร่งนะคะ